โอ้ยหัวพี่สังเนาะ แม่ อีแม่อยู่วางได้ โอ้ยเปิดแฟลชเห็นยังเนาะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน รับสายด่วนจากยิงแม่พี่น้อง ขับรถมาด่วนว่าสันบ้าน้ำเต็มหายเต็มค่ะ พี่เราอยู่วังพี่ ไปหลัดเอาเฮ็ดพี่น้อง ไปหลัดเอาเฮ็ดโอ้ยไปยากไปซ่าแท้นี่นะ ฮะ เออ เราเก็บเฮ็ดเต็มกระตาแล้ว แล้วให้ไปลัดเอาเฮ็ดมาเฮ็ดกิน ฮะ เออเออมันเต็มกระตาแหละ แล้วก็สิหาต่ออีกโอ้เจ็บเลย โอ้ยเราอยากลงดำหน้าก็บ่ได้ลงแล้วว่ะให้เราอยู่ไปเลาะบังเฮ็ดก่อนแล้วว่ะ เฮามันก็สิบ่ได้ดำนาแล้วเฮานี่ มันก็สิเป็นบ้านเฮ็ดอีแม่นี่แหละ บ้าก็อย่าดอกเนาะพี่น้อง บ้าก็บ้าได้กิน โอ้ย บอกให้อยากมาหาอีกเลยพี่น้อง ใจเย็นเด้อพี่น้อง อย่างจึกจักจึกซักอีกบ่ห่วงกล้องอีกได้ เธอเนื้อเน่กะบริใส่กันสั่นสำเนาะ โอ้ยอุกอ่างไป ลืมลืมพี่น้องขอโทษขออภัย ยาย ให้ขี่รถมาให้พี่สั่งเด้ ย่างลาดผมยัง ไว้กูอ่ะ จูมบ่ โอ้ผู้ เฮ้ย เออยังน่าเดียวเบื่อไหม โอ้ย แล้วรุ่นใจแทบขาดพี่น้อง ออกอีกแล้วบอนเก่านะ บนเก่าเนาะออกอีกแล้ว อ้าโธ่ ยังคือออกอีกแล้วบอลเก่านะยาย เฮาก็อยากมาเฮ็ดแล้วบ้านนี้ จนบานเผาบ่ะ
นางเออบ้านนี้ผู้ชนาย
ตัวนายใส่อีก
อันนี้นางสายบาน
โอ้ยเมื่อวานนี่พอดี
ตัวจูงกับ
ไม่ใส่แม่
โอ้ยทีนี้ผู้น้องผู้ผู้เป็นปากกาแล้วผู้
พี่น้อง อ้า อ้าเฮาเลยบ่ได้เอา
สวัสดีพี่น้องเก็บเห็ดก่อน
เก็บเพชรอีกแล้วว้าตัวออกอีกแล้ววังเก้านะ
ป้าตื่นแล้ว
ตื่นเลยเด้เอาว่ากับเจ้าบ่แม่นบ่คือว่าเกียมกระตาเด้อเฮ้ยน่ะ
มันเอากับลุงบ่เกี่ยงกับตาไป
เออโทรหา ไปใช่เนาะเอาเฮ็ดก่อนอีแม่ได้เฮ็ดโทรมาไปเฮ็ดเก็บกระตาก็ได้ ลุงมาลุงกะ ลุงอีแม่อยู่บางใดมันเห็นเฮ็ดบ่เออแก้วแก้ว อายกะ
ก็บ่ได้ยินเสียงอยู่
ผู้เราอยู่ผู้
ลงลงลงให้ดูมันได้
อัน บ่บริสุทธิ์น้ำเฮ็ดน้ำเฮฮ้อนดอกเพิ่นว่าไปเอามาไปเอามาเพิ่นว่าแบ่งกันแกงนี่เพิ่นว่า
เออ
พี่น้อง
แจ้งอยู่ดอก
ลงคลิปก็พร้อมสิแล้วอีแม่เอ้ย อ้าโต ตายโลดบันเฮ็ดมาออกตอนดำนาสู้อยากดำสู้ดำโลดเด้อ พี่น้อง โอ้ย ยิงแม่ยิงแม่เก็บถาพี่น้อง เฮาเข้าไปรัวตัวบานก็ได้ไหมเด้อ
มันก็แววเลยเป็น
เฮามันเก็บง่ายตัวบานนั้นบ่ได้ขุด
งาน
เฮ็ดระเบิดเฮ็ดระเบิดพี่น้องออกอีกแล้ว
โอ้ยจากมันสิได้จากหมู่เลย
โอ้ยอย่าว่าแม่เฮ็ดหมูใหญ่แบบนี้นะ
มันด้วยนะกูไป
จะสิไปหาอีกบ่แม่
เอ้ามึงก็เอามือให้กินแม่ก็สิไปหาต่อเบิ่งจังหน่อยแล้ว
แล้วเฮาเลยบ่ได้ลงดำนาบ่บัดนี้
ก็ลงแล้วกินระยะแล้วก็ลง
เพื่อสิแล้วนี่ก็เข้าขึ้นมาก็จักแล้วหรือบ่
เอาน้ำทำแกงให้ทำแกงที่
พอพออีหมูมาเลยให้พออีหมูเฮ็ด ให้เล็กน้อยเอาอีลอย บ่อนเก่าหั่นเด้พี่น้องบ่อนเก่าเฮามาเก็บเถาเมเก็บกับเถาเมมาอีแม่ ปอโตผู้เน่าเบิดแล้วแม่
ของแม่บ่ได้มาว่านให้คืนน่ะก็มา
โอ้ยเน่าเบิดแล้ว โอ้ยให้เฮาขี่รถมาเองเนาะเฮาย่างลัดลงมายังดีไวกว่า
เออย่างแบบลงมาว่าสิ พูดอยู่ดิ
ตายนะอีหมูอยู่น้ำเขาได้หั่นน่ะ บอกว่ายั่วน้องไปเกลือเป็ดเด้อว่ะ ผู้เสียงแซวๆอยู่ เก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง กูไลค์กูแชร์รัวๆเด้อพี่น้องเด้อ ให้คลิปตื่นตาตื่นใจแน่พี่น้อง ให้ยอดวิว อันคุโนขึ้นปรึงปังแน่พี่น้อง ย่างก็สิเป็นอันอื่น ปาโถ อ้าโถปาโถ ปาโถพี่น้องผู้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  จะคิดว่าอะไรดีเด้ มาออกยังตอนนี้คิดแล้วเฮ็ดต้องออกตอนดำนา ห่วยกระตาได้ก็เก็บแล้วแหละ โบกรุ่นแหละขึ้นแต่ดำหน้านี่บ่ได้เมื่อยพี่น้องเอ้ย ขึ้นแต่ดำหน้านี่บ่ได้เมื่อย ไปเป็นไปบ่ได้สอ เขาเอาแหละก็ดำหน้าป้านี่ เขาก็สิหยอดอยู่ดอกเนาะแม่ ไผก็บ่มีแนวกินเฮ้ยเออเออมาแต่เฮ็ดเวียก อ๋ออีแม่ผู้ จากในสายบ่ผู้ผู้เพิ่นน่ะ มันออกห่าง
เขาเขาไปในมันเคยออกไป
เอาเอาเอาเสียมจะมาคือคือในแม่ เขาเว้าแล้ว ในอุ่มน้ำน้ำคลองนะหะนะก็ยังบ่ได้ออกจากเถื่อเฮาไปยามเมื่อยแต่ยามแหละ เบิ่งพี่น้องตรวจสอบเบิ่งคลิปก่อน ในอุ่มจะลองคลองเขาบ่ได้พี่น้อง หาบางทีดีดูแม่ยายมันเรือนะตัวจูมมันนะ เฮาก็สิเอาเฮ็ดมาเฮ็ดกิน
เอาเอาใส่ตาตาตัวใด
เอาตัวนี้แหละมือเอา เสียให้เอามาเบิดนี้
เอาเมื่อเมื่อนี่แล้วเสียเมียได้ยัง
เออ เมื่อเบิดก็ใส่กระตาตัวนี้ แบ่งแบ่งให้ยายตุ้ยน้ำ
เออเมื่อแล้วก็แบ่งให้เอา
เฮาก็สิเอาตัวบานพุ่นแหละหายตัวจุง <laughs> ช่วย
ตัวจุ่มก็ให้เพื่อนกัน
อืมอีนี่พาไปแล้วบัดนี้เนาะ เห็นว่าได้เฮ็ดก็อยู่เฮิงแล้วได้เฮ้ย อืมกาบ่นั่นก็เมื่อได้ สมติ้ว บ่ได้อึดนะอยู่เทียงเฮาก็ โอ้เจ็บตีนเด้ เฮาก็สิลงไปจวบเบิ่งอันอุ่มจะลองคอกนั่นอีกก็ ไปพี่น้อง ได้เต็มตาละ เมื่อบัดนี้ พุ่มกระแดงแถวนี้นะแม่เอ้ยบอนพอนออกแล้วก็บ่ได้อึด ไปเบิ่งอุ่มจะลองคอกอันนี้ก่อน ว้าวแล้วบอกยิงแม่แต่บ้านนี่พี่น้อง แม่เฮ็ดออกแม่เฮ็ดออกว่ะ หากไผก็บ่มา เฮาก็ ฆ่าว่านนี่ ไปเบิ่งมาลุ้นกันอีกพี่น้องนั่นนี่ เบิ่งอันนี้แล้วก็สิมา จะเอจะเอ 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 จะเอโอ้ย เขาเอิ้นล่ะ จะเอ จะเอ หึ เมื่อแต่จะเอเลยบ่มีปอ ตึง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  ตึงตึง ตึงเขากระจะเขากระจะ บ่มีพี่น้อง หึ หึ ปว่าตี เห็ดหลอดหมูเดียวนะ นี่ อุ่มแถวนี่ พี่น้อง ยังบ่เห็นปะปะมึงนะ เดี๋ยวเขาขึ้นมากินข้าวเสียเวลา เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ตอนเปิดคลิปหานี่มันคือบ่เห็นวะ หึ เห็นแบบ บังเอิญมึงดูจักบาท มันเป็นอะไร จุ่มคนเดียวพี่น้องบ่ได้บ่ได้ไปไปไป ฝากมือฝากมือ บ่เห็นก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ หน้าก็อยากดำเฮ็ดก็อยากหา มันเป็นอะไรวะ เฮ้ย รอถ่ากินน้ำเท่าแม่อย่างเดียวพี่น้อง เท่าแม่ก็สิบ่ได้ไปแล้วยาก งัวยากหม้อ เฮ็ดมันก็สิเน่ากับบาดนี้แหละ อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อ พอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคน ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่ แล้วก็ อยู่นำกันไปโดนๆเนาะ ไม่ทิ้งกันไปไหน บายบาย หึ ตาฝาดปะวะ คือเห็นขาวๆ คือเห็นขาวๆโอ๊ย ขาวดอกไม้ ไปอีหลีเลยพี่น้อง